สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาก้อยเห็ดขมกันเด้อพี่น้อง เด้อนี่เห็ดขม ก็มาปรุงกันเลย ชูรสใส่ไปเลยจ้ะ แล้วก็ใส่พริกนะคะ นี่จ้ะ พริกไปเลยพี่น้อง ใส่บักพริก เผ็ดจักหน่อย แล้วก็ข้าวคั่ว นี่ ขาดบ่ได้เลยจ้ะ ข้าวคั่ว แล้วก็ปลาร้านะคะ เขย่าจักหน่อยนะคะ เทใส่นะคะ ก็มะนาวนะจ๊ะ ใส่ไปเลย แล้วก็ใส่ตะไคร้นะคะ ใส่ลงไป ลงไปเลยค่ะพี่น้อง หอม เพราะว่าเป็นต้มแล้วจ้ะ แล้วก็เหยาะน้ำปลานิดนึง ใส่น้ำปลาด้วยจ้ะ จักหน่อย ใส่ทุกอย่างเลย เกลือก็ต้องใส่ด้วยพี่น้อง แบบ ใส่อย่างละเล็กละน้อยนะจ๊ะ มันสิเป็นรสชาติที่แบบ มันสิหนุนกันนะรสชาติ เราก็ทำการคนนะจ๊ะ คน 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 นิดนึงในยามคนจ้ะ ให้เกลือมันแตกกันจักหน่อย ให้นิด นิดไป นิดไป มันจะแตกกันพี่น้องเด้อ นี่ ว้าย เช้าๆ นะจ้า มากินข้าวนำกัน กินก้อยเห็ดขมเด้อพี่น้อง ก้อยเห็ดขมอร่อยๆ จ้า